โดนจนได้ ในที่สุดรองเท้าบูทไฟฟ้าก็โดน nerf จนได้ วันนี้แก้วจะมาตีบัวบ้าน 17 ด้วยรองเท้าบูทไฟฟ้าครั้งสุดท้าย ก่อนที่เกมจะทำการ nerf แก้วจะตีบ้านลำดับที่ 1 และลำดับที่ 6 ให้ชมกัน โดยสูตรที่ใช้แก้วใช้สูตรง่ายๆ อย่างมังกร 16 ตัว แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหน 11 ขวดนะครับเอาไปใช้สูตรเจ๊ล่องหนกันครับนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่แก้วใช้สูตรเจ๊ล่องหน มาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับ โดยแก้วเอาเจนะครับไปอุปกรณ์ขวดน้ำยาเร่งรีบ และรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับไอเราเนี่ยก็รีบอัปเกรดเนาะอัปเกรดรองเท้าบูทไฟฟ้าจนเป็นเลเวล27 แล้วเป็นไงโดน nerf เจ็บไม่เคยจำเลยแก้ว ก็มาเป็นไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน แก้วจะโจมตีบ้านลำดับที่ 6 ก่อนเลยนะครับ โดยแก้วจะเข้าไปสอดแนมกันนะครับ นี่คือบ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้าน 17 ที่โหดใช้ได้เลยนะครับ แก้ววางแผนว่าจะเข้านะครับ โดยเราจะเข้าไปนะครับ ก็จะใช้เจล่องหนไปนะครับ แก้ววางแผนว่าจะใช้เจ ลงไปด้านขวานะครับโจมตีโซนด้านขวา อาจจะเข้าไปถึงเต่าไฟได้นะครับ ก็ดีเลย แล้วก็แก้วจะเข้าด้วยมังกรด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะคว้า3ดาว นี่เคมไว้ก่อนเลย ยังไม่ตีเนี่ยเคมไว้ก่อนเลยว่าจะได้3ดาว มาดูกันว่าตีจริงจะเป็นเช่นไร มาถึงก็ใช้เจลงไป เราจะปล่อยลงไปนะครับแก้วปล่อยเจลงไปด้านขวา แล้วก็รอ 56 นะครับเพื่อที่จะใช้น้ำยาล่องหนลงไป แก้วใช้ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะรอ 46 เนาะนี่แก้วเรียนรู้มานะครับว่าควรจะรอเวลานะครับไม่ควรรีบลงน้ำยาล่องหน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ ทางฝั่งของจิ้งจอกให้คุ้มนั่นเอง แก้วก็เข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไป ก็จะเข้าไปด้านซ้ายนะครับไปไหลไปเรื่อยเลยนะครับเราจะไปต่อนะครับแก้วใช้ น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแก้วปล่อยล่องหนไปด้านซ้าย แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะไปต่อนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะ ทำการใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปจังหวะนี้เลย แก้วว่าพอมาถึงโซนในนะครับแก้วขอลงน้ำยาล่องหน ไวขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนั่นเอง แก้วเข้าไปนะครับแล้วก็ แก้วใช้น้ำยาล่องหนไปนะครับเมื่อถึง6วิ แล้วก็เราได้เยอะเลยนะครับแต่ปัญหาคือเวลานะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับฉะนั้นแก้วจะใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบกันนะครับเพื่อที่จะโจมตีนะครับแก้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบลงไปนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปให้กับเจ ไปต่อนะครับเราใช้น้ำยาล่องหน โอเค แล้วก็จะพอแล้วนะครับฉะนั้นเราเข้ากันแก้วเล็งไว้แล้วนะครับว่าจะใช้ควีน ลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายนะครับเข้าไป เปลี่ยนเป็นเรือเหาะนะครับใช้มังกรลงไป ปล่อยมังกรลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลา เดี๋ยวไม่ทันเวลาจะงานเข้าได้ ใช้มังกรลงไปด้านบนปล่อยปูเรือเหาะเจ้าชายลงไป แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์ต่างปูเดียนเลยเฮ้ยเรือเหาะไม่โดนนะ ก็จะเข้าไปด้านในนะครับที่บ้าน มังกรจะเข้าไปนะครับเราโจมตีบ้านได้ไหม ได้นะ queen ยังไหวอยู่นะครับแล้วก็เจ้าชายอยู่ด้านบนนะครับก็ต้องการที่จะให้เจ้าชายลงมาด้านล่างก่อนนะ ก็มาดูกันนะครับว่าแก้วจะคว้า3ดาวได้หรือไม่ เวลาเหลืออยู่50วินะครับมาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมนะครับแก้วใช้น้ำยาแช่ไป แล้วก็เราจะใช้ถ้าไม่ตายเจ้าชายไปแล้วเนาะ เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วควีนก็จะยิงกำแพงเด้งขวาทางฝั่งของมังกรจะเข้าไปด้านล่างที่สารวา เจอกับ ปราสาทแคนนะครับก็เลือดเยอะเลยนะครับแกคิดว่าเรามีลุ้นที่จะได้3ดาวนะครับเพราะควีนยังไหวอยู่นะครับมังกรยังไหวอยู่เป็นไงล่ะสุดโหดนะครับหลังจากนี้ก็คงไม่โหดอีกต่อไปนะครับกับสูตรเจ๊ล่องหนมังกรสูตรโปรดของแก้วและของใครหลายๆคน ก็จะได้3ดาวนั่นเอง เดี๋ยวไปชมต่อนะครับต่อเนื่องเลย แก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับไปตีบ้านลำดับที่1กันนะครับเหมือนกันว่าบ้านลำดับที่1แก้วจะได้3ดาวไหมก็นี่เลยนะครับแก้วต้องขอฐานแคนก่อนครับแก้วใช้ ทางฝั่งของฐานแคน ลงไปนะครับแล้วก็จะไปโจมตีนะครับเช็คฐานก่อนนะครับโอเคเราครบเนาะเราเจนครับไปกับขวดน้ำยาเร่งรีบและรองเท้าบูทไฟฟ้าก็จะไปโจมตีบ้านลำดับที่1กันแก้วสอดแนมให้ชมกันนะครับว่าบ้านที่เจอเป็นอย่างไร บ้านที่เจอนะครับเขาเอาคมล่องหนครับไว้ที่บ้านฉะนั้นเราจะต้องยิงทางฝั่งของ ลูกธนูยักษ์ไปนะครับเพื่อที่จะให้น้ำยาล่องหนทำงาน แก้วจะเข้าด้วยมังกรด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวานะครับเราจะใช้ทางฝั่งของเจ๊เข้าไปนะครับบ้านมันมีรูแหว่งเยอะเนาะก็น่ากลัวเหมือนกันนะเราอาจจะเข้าไปแล้วมีช่องว่างนะครับอาจจะพอได้แต่ว่าอย่างนั้นเลยนะครับเรามาตีกัน แก้วขอกดตีเลย ก็มาถึงนะครับเราจะเข้าไป แก้วใช้เจ๊ลงไปนะครับทางฝั่งของด้านขวา ก่อนเลยนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับเมื่อถึง56เนาะ แล้วก็จะเข้าไปนะครับแบบนี้เลยต่อไปก็จะ46วินั่นเอง พอเราเข้าไปนะครับ47 46ครับปล่อยลงไป แล้วก็จะไปด้านบนนะครับแบบนี้เลย โอเคเจ๊ขึ้นไปนะครับเราสามารถใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้เพิ่มนะครับแก้วปล่อยลงไปเมื่อ เอาแก้วปล่อยยังไงก่อนเจ๊เอาดีๆอย่าปันอย่าปัน โอเคเจ๊ไปด้านบนนะครับเราจะใช้ เมื่อถึง26เนาะ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปแก้วว่าเราต้องใช้ลงไปเพิ่ม1ขวดเลยนะครับแบบนี้เลย แก้วมองไม่เห็นนะครับว่าเจ๊อยู่ตรงไหน เราใช้ลงไปเพิ่มเจ๊จะตายลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแก้วใช้ คุณน้ำยาเร่งรีบเลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับมันมีฐานแคนครับทำให้เจ๊เสียเวลานั่นเองแก้วใช้ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะไปด้านล่างกันนะครับไปที่ บ้านนะครับโอเค ควีนก็สามารถที่จะยิงไปจุดอื่นได้นะครับเรายิงไป บริเวณด้าน ซ้ายยิงไปนะครับแล้วก็ใช้ มังกร ก็เหลือไว้2ตัวนะครับปล่อยปูเจ้าชาย เอามังกรครับไปเก็บสิ่งก่อสร้างด้านบน เดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับแล้วก็เราจะใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเราสามารถแช่ แก้ว่าแช่ไม่ต้องนะครับเพราะว่าสารวามันจี้ไปที่ทหารที่เป็นอมตะอยู่เนาะ นี่ก็คือการเล่นของแก้วนะครับเราไปต่อใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็เจ้าชาย เรายิงไปด้านบน โอเค ก็จะโจมตีด้านบนได้นะครับมีปูอยู่ด้านขวาแต่เราเหลือมังกรอยู่พันล้านตัวนะครับที่เราจะเข้าไป ก็โหดจริงนะสูตรนี้นะครับกับสูตรเจ๊ล่องหนมังกรนะครับหลายคนก็คงเสียดายนะครับว่าต่อไปนี้อาจจะเล่นได้ไม่โหดเท่านี้นะครับแก้วมองว่ามันยังคงเล่นได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องเป๊ะมากขึ้นนะครับเราจะต้อง ดูผู้กล้าให้ดีนะครับจะเล่นง่ายๆแบบที่ผ่านมาคงไม่ได้แล้วนั่นเอง ก็จะได้สมดุลมากขึ้นนะครับไม่เช่นนั้นตียังไงก็ได้3ดาวเนาะขนาดแก้วนะครับไม่เก่งก็ยังคว้า3ดาวได้2ตาเลย วันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับกับการเล่นรองเท้าบูทไฟฟ้าครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่อุปกรณ์นี้จะโดน nerf แก้วคิดว่าหลังจากนี้คงหาสูตรใหม่มาเล่นนะครับแล้วผู้ชมล่ะจะยังคงเล่นสูตรเจ๊ล่องหนต่อไปหรือไม่คอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะวันนี้แก้วลาไปก่อนสวัสดีครับ